มาใหม่นะคะทุกคน มาเร็วมาเร็ว พี่มาร์คไม่ให้เราเปิดเพลง ต้องเปิดเพลงที่พี่มาร์คไม่รู้จัก แล้วพี่มาร์คจะให้เราฟังเพลงนะคะ มาเร็วมาเร็ว มามามา มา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  ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อเล่นนะคะ จังหวัด แล้วก็อาชีพนะคะ ถ้าใครว่างงานก็พิมพ์ว่าว่างงานมานะคะ ทักทายกันมาได้เลยค่ะ มายังมายัง ไม่เปิดเพลงแล้ว พี่มาร์คไม่ชอบให้เราเปิดเพลงมาเร็วมาเร็วไปไหนกันหมดแล้ว เมื่อกี้หลุดก็เลยสะดุดไปเลยนะคะ อือฮึ อือฮึ มาอย่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วคะ กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์ชื่อทักทายกันมาได้เลยนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พิมพ์ชื่อทักทายกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสราวุธ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ดา สวัสดีค่ะ คุณจูน คุณจูนอยู่อ่างทอง เป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนกัน เย่เย่เย่ สวัสดีค่ะ มีมาแล้ว สี่ร้อย ล้านคนดีใจยังเลย เมื่อกี้นี้หลุดไปนะคะ หลุดไป ค่ะ วันนี้นะคะมาด้วยหัวข้อ เดี๋ยวนะ หัวข้ออะไรเอ่ย รายได้ รายได้กระเป๋าที่สอง แหล่งที่สอง รายได้แหล่งที่สองนะคะ วันนี้นะ วันนี้นะ เจี๊ยบจะมาบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าให้ทุกคนนะคะ เตรียมตัวนะคะ รับกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ รับกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มันได้เสียงเบาไปนิดนึงเหรอคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เริ่ม ชัดหรือยังคะ ภาพชัด เสียงชัด ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนวันนี้นะจะมาบอกเคล็ดลับเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ คือเป็นห่วงนะ เป็นห่วงคนไทยทุกคน เพราะว่าเราอยู่ประเทศเดียวกันเนาะ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันทุกคนเลยนะ ที่กำลังตกงานว่างงานแล้วก็หรือทำงานอยู่นะคะ ตกงานว่างงานเดียวกันเนาะ หรือทำงานอยู่ทำงานประจำอยู่ หรือว่าใครที่มีหนี้มีสินรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะ วันนี้นะเจี๊ยบมาแบ่งปันทุกคนเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ มีรายได้นะคะ รายได้กระเป๋าที่สองนะคะ รายได้กระเป๋าที่สองเลยนะคะสำหรับ ทำไมถึงอยากให้มีรายได้กระเป๋าที่สองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะคนที่ทำเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำอยู่แล้วเงินเดือนนะคะไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่คุณอ่าที่ที่คุณมีอยู่นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้คุณทำงานเนี่ยอยู่ประมาณสักเดือนละ สองหมื่น เงินเดือนละ สองหมื่น แต่ว่ารายจ่ายของคุณเนี่ยอยู่ประมาณที่ สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น อย่างเงี้ย มันก็ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องหารายได้เพิ่มรายได้เสริมนะคะ และรายรายได้เพิ่มรายได้เสริมที่เจี๊ยบจะบอกเนี่ย มันเป็นรายได้ที่แบบ อยากให้ทุกคนได้ทำนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบทำมาแล้วนะคะ มันมันประสบความสำเร็จนะคะ ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเจี๊ยบก็เพิ่งเริ่มต้นทำนะคะ เจี๊ยบก็ไม่ได้เก่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เก่ง แต่ว่าเรามีความที่ว่ามุ่งมั่นพยายาม และก็ตั้งใจที่จะทำตรงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคนว่า สมมุติว่าวันนี้คุณทำงานประจำอยู่เงินเดือนคุณ สองหมื่น บาทนะคะ เงินเดือนคุณ สองหมื่น บาท แต่ถ้าต่อไปภายภาคหน้าเราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง มันจะดีหรือว่ามันจะร้าย แต่ถ้ามันดีนะคะ ก็ดีใจด้วย แต่ถ้าสมมุติว่ามันร้ายแล้ว เศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างเงี้ย แล้ว คุณเดินโดนโลกเดินโดนเลิกจ้างนะคะโดนเลิกจ้างนะคะคุณโดนเลิกจ้างงาน นะคะเงิน สองหมื่น ที่คุณเคยได้รับมันก็จะหายไปมันจะกลายเป็นศูนย์เลยแต่รายจ่ายของคุณก็ยังก็ยังเดินอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าหากเรามี รายได้ที่สองนะคะสำรองไว้ก่อนนะคะมันก็จะดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะคะเราก็ถ้าหากใครไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าวันนี้จะมาแบ่งปันเปิดประสบการณ์ให้ทุกคนเลยนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เหมือนกันวันนี้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเราลงทุนค้าขายอยู่แล้วเราเป็นแม่ค้าพ่อค้าอยู่แล้วนะคะแต่เราก็คือมีอาชีพค้าขายอาชีพค้าขายอย่างเดียวเลยนะคะโดยที่ไม่มีอาชีพอื่นเลยนะคะถ้าวันนี้ฝนตก ฝนตกนะคะคุณ ลงของแล้วนะคะซื้อของมาแล้วนะคะแล้วคุณก็ไปขายของไม่ได้นะคะของก็อาจจะเสียหายนะคะถ้าเป็นของสดนะคะก็อาจจะเน่าเสียหรือบางอย่างก็อาจจะใช้ได้แต่มันก็คือมันก็ไม่สดแล้วไงเข้าใจไหมคะก็คือของมันไม่สดแล้วอ่ะถ้าลูกค้าเอาไปทานเอาไปกินใช่ไหมคะเขาก็ไม่ประทับใจแล้วก็สินค้าเขาก็ไม่กลับมาซื้อซื้อซื้อซ้ำอ่านะคะเขาก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำเราแล้วนะคะทีนี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดหัวใจให้นะคะทีนี้ เราจะทำยังไงล่ะเพื่อว่าเราจะได้มีรายได้กระเป๋าที่สองนะคะเพราะฉะนั้นเจี๊ยบก็คนหนึ่งก็เหมือนกันนะคะที่ทำงานประจำอยู่นะคะแล้วก็มองหารายได้กระเป๋าที่สองเพราะว่าเป็นคนที่สวัสดีจ้า นะคะคุณ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษนะคะก็พิมพ์ชื่อเล่นมาให้หน่อยนะคะชื่อเล่นจังหวัดนะคะแล้วก็อาชีพที่ทำอยู่นะคะก็ทักทายกันได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็คือทำงานประจำอยู่เราก็มองหานะคะมองหากระเป๋ารายได้ที่สองว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าราย รายรับของเราแต่ละเดือนนะคะมันไม่พอกับรายจ่ายละปกตินะคะที่ทำงานอยู่ทำงานประจำนะคะรายได้เกือบเดือนละ สองหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอัพนะแต่เมื่อต้นปีมานะคะรายได้ลดลง รายได้ลดลงเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่น ต้นๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวกค่าคอมมิชชั่นนู่นนี่นั่นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยมันไม่พอมันไม่สามารถมาพอกับค่าใช้จ่ายที่เรามีอยู่ก็เลยมองหาอาชีพเสริมทีนี้เราก็มองหาว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเราจะทำอะไรดีล่ะ ที่มันจะ ช่วยให้เรานั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นมาและก็ไม่มีความเสี่ยงนะคะพอเรามองหาเราก็เห็นโอกาสเมื่อเรามองหาเราเห็นโอกาสทีนี้เราก็เลยไปศึกษาก่อนว่าโอกาสที่เราเห็นเนี่ยมันเหมาะกับเราไหมนะคะ เราก็ไปศึกษาก่อน แล้วเราก็ไปรู้มาแล้วเราก็ลองลองทำลองศึกษาดูแล้วมันก็ตอบโจทย์กับเจี๊ยบแต่วันนี้เจี๊ยบก็เลยมาบอกมามาแบ่งปันทุกคนว่าเฮ้ยมันทำแล้วมันได้จริงๆนะเจี๊ยบไม่โกหกนะเพราะว่า คือเฟซเนี้ยก็ไม่ใช่เฟซอวตารเฟซเนี้ยอยู่มา สี่ห้า ปีแล้วนะคะทุกคนคือไม่มาหลอกลวงแล้วรายได้ที่เจี๊ยบโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะก็คือเป็นรายได้จริงๆรายได้จริงๆเลยนะคะรายได้ที่ ใครทุกคนที่เข้ามาในเห็นโอกาสตรงนี้ทุกคนจะมีรายได้กระทั่งคนที่อายุเยอะๆแล้วนะคะทำไม่เป็นนะคะเขาก็ทำแล้วก็มีรายได้จริงๆนะคะมีรายได้ขึ้นมาจริงๆเลยรายได้คือรายได้แบบเป็นอะไรที่แบบเราไม่ต้องไปลงทุนสต็อกของ หลักหมื่นหลักแสนไม่ต้องเลยคือบริษัทมีให้เราหมดเลยเรามีหน้าที่เพียงแค่ว่า โปรโมทแอปพลิเคชันชวนคนโหลดแอปเท่านั้นเองนะคะคือบริษัทต้องการ หุ้นส่วนเรียกว่าต้องการหุ้นส่วนต้องการหุ้นส่วนนะคะ ที่มาอยู่ในบริษัทนี้โดยที่หุ้นส่วนนั้นนะคะ มีหน้าที่อะไรคำว่าหุ้นส่วนรอรับเงินปันผลและรอรับคอมมิชชั่นเท่านั้นเองแต่หุ้นส่วนต้องทำงานไหมคะก็ต้องทำงานนะคะ นะคะหุ้นส่วนก็ต้องทำงานเพราะฉะนั้นงานที่เจี๊ยบทำเจี๊ยบเป็นหุ้นส่วนเจี๊ยบก็ต้องทำเพราะฉะนั้นงานที่เขาให้เจี๊ยบทำก็คือเป็นการบอกต่อทุกคนว่ามันมีแอปพลิเคชันนี้อยู่บนโลกใบนี้และสามารถตอบโจทย์กับทุกคนที่ทำ นะคะให้ทุกคนนั้นมีรายได้ให้ทุกคนนั้น มีค่ามีเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่านมค่าแพมเพิร์สให้ลูกนะคะ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆแล้วเราไม่ต้องทำงานหนักต่อไปนะคะเจี๊ยบก็เลยตัดสินใจ เมื่อศึกษาแล้วลองแล้วนะคะหนึ่งเดือนผ่านไปนะคะได้มา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถามว่าเยอะไหม ก็ยังเยอะนะคะเยอะกว่างานประจำที่เจี๊ยบทำอยู่เจี๊ยบก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อที่ว่าจะมาทำตรงนี้เต็มตัวนะคะ ลาออกแล้วนะวันที่ วันที่สอง สองมีนาเป็นวันสุดท้ายที่ทำงานนะคะก็คือเรายื่นใบลาออกแล้วแต่มันมีระยะเวลาในการรอคอยนะคะ ก็ เราก็จะได้เงินค่าค้ำประกันถ้าเราไม่ลาออกล่วงหน้าเขาก็จะไม่ให้เงินค่าค้ำประกันเรานะคะทีนี้ลาออกแล้วทีนี้เราก็จะมีเวลาให้กับธุรกิจตรงนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากลุยอยากทำนะคะเจี๊ยบพร้อมนะคะพร้อมให้ทุกคนนะคะเข้ามาสอบถามได้เลยว่าทำยังไงมันถึงจะมีรายได้พร้อมที่จะแบ่งปันทุกคนนะใครที่รู้แล้วว่ามันคือแอปอะไรนะคะก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกคนได้เลยนะใครที่อยู่ตรงนี้ที่ทำหรือยังไม่ได้ทำนะคะก็ถ้าเห็นใครตรงนี้แชร์ไปก็ สมัคร หรือสอบถามได้เลยนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ในแอปนี้อยู่เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะว่าอะไร เพราะเราคือหุ้นส่วนของบริษัท นะคะ เราคือหุ้นส่วนของบริษัท เราไม่ใช่ตัวแทนนะ เราเป็นหุ้นส่วนของบริษัท คุณรู้ไหมเจี๊ยบอะเจี๊ยบดีใจมากเลยนะ ที่แบบเจี๊ยบไม่เคยเจอระบบแบบนี้มาก่อนเลย ระบบที่แบบ เราลงทุนแค่หลักพันน่ะตัวเอง เราลงทุนแค่หลักพันแล้วเรา เรามีกิจการของตัวเองอะแล้วเราไม่ต้องลงทุนซ้ำซ้อน ไม่ต้องลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีก ถ้าสมมุติว่าวันนี้เจี๊ยบตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วเจี๊ยบไปขายก๋วยเตี๋ยว แล้วเจี๊ยบไปขายก๋วยเตี๋ยวอะเจี๊ยบลงทุนสักประมาณสักห้าพัน ลงทุนสักประมาณห้าพัน พรุ่งนี้เช้า เจี๊ยบก็ต้องไปซื้อของ ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มาทำเครื่องซื้อเส้นซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อเครื่องปรุงซื้ออะไรโต๊ะเก้าอี้ทุกอย่าง พอเสร็จแล้วก็ต้องมารอลูกค้ามาซื้อถูกต้องไหมคะ แต่ทีเนี้ย พอวันนี้ขายเสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปซื้อใหม่ไปซื้อไปซื้อของสดมาใหม่ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าวันนั้นฝนตกล่ะคุณ รายได้เจ๊ยบหายไปเลยนะ ถูกต้องไหมคะ แล้วของสดล่ะ บางคนก็บอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรหรอกของสดแล้วก็เอามาทำกินเองสิอ่ะก็ใช่มันก็กินได้นั่นแหละเนาะแต่ว่าจะไปกินทุกวันเหรอก๋วยเตี๋ยวนะไม่เบื่อเหรอทำทุกวันก็เบื่อนะจริงๆนะคะ เพราะว่าเราตัวเราเองอะเรายังไม่อยากกินอาหารที่มันซ้ำๆจนทุกวันเลยถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนะอันเนี้ยมันมันตอบโจทย์มากๆเลยมันว้าวมากๆเลยนะคะทุกคน อ่าตอนนี้ ตอนนี้ ลงทุนครั้งเดียวใช่ค่ะลงทุนครั้งเดียวเลยค่ะลงทุนครั้งเดียวแล้วมีรายได้ไปตลอดชีพเลยนะคะลงทุนครั้งแล้วนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ เขาก็ไม่ได้ให้เราขายนะ เขาไม่ได้ให้เราขายเขามีระบบระบบเขาเรียกว่าระบบระบบหลังบ้านนะคะขายให้เรานะคะ อ่ามีระบบขายให้เราแล้วก็มีระบบที่แบบส่งสินค้าให้เราแล้วก็บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายยังไง เขามีใบมาให้เราดูนะใบใบเสียภาษีนู่นนี่นั่นมีหมดเลยใบจดทะเบียนการค้าของเขามีให้เราหมดเลยเราถึงได้กล้าบอกทุกคนไงว่าเฮ้ยมาทำเถอะมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่มันดีมาทำทำด้วยกันเราจะได้รวยไปด้วยกันไงไม่ดีหรอใช่ไหมคะอ่ะแล้ววันนี้ถ้าถ้าพูดถึงแล้วแบบบางคนยังมองไม่เห็นภาพเนาะเจ๊ก็ไม่มีสไลด์สไลด์โชว์นะแต่จะพูดก่อนแต่ถ้าอยากรู้อะไรลึกๆอ่ะ ทักมาถามเดี๋ยวเจี๊ยบบอกให้แล้วผลิตภัณฑ์ในแอปพลิเคชันนี้นะในแอปพลิเคชันนี้นะเป็นผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ย คุณแม่นะคะ คุณแม่ชอบซื้อสินค้าที่ทีวีนะคะ ซื้อพอซื้อสินค้าที่ทีวีปุ๊บก็เป็นสินค้าอาหารเสริมน่ะ เขาก็ทำการโปรโมทถูกต้องไหม เขาก็โปรโมทบริษัท ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนั้นโปรโมททางโทรทัศน์นะคะทำให้แม่เราเห็นแม่เราเห็นแม่เราก็เกิดความอยากซื้อ พอแม่เกิดความอยากซื้อแล้วแม่ก็ให้เราโทรสั่งซื้อ ถูกต้องไหมคะ แล้วค่าคอมมิชชั่นให้ใครก็ให้กับทีวี เป็นการจ่ายค่าค่าโฆษณา เราก็เหมือนกัน เราก็เป็นคนโปรโมท เราเป็นคนโฆษณา ถ้าเราโฆษณาให้คนมา มาช้อปปิ้งในแอปนี้ได้ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ดีไหมคะ โดยการลงทุนแค่ครั้งเดียว ครั้งแรกครั้งเดียว เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะ มีรายได้เข้ามาทุกวันเลยค่ะ มีรายได้เข้ามาทุกวัน วันนี้ฝนตกฟ้าร้องนะคะ ก็มีรายได้เข้ามานะ แต่ว่าพอดีจะโชว์ให้ไม่ไม่ได้นะ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ไลฟ์อยู่เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่อ่า มันมีแอปอยู่ในนั้นนะคะ ก็เลยโชว์ไม่ได้เนาะ ก็ทีนี้ แล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าบริษัทน่ะเขาแจกสินค้าทดลองด้วยนะเขาแจกสินค้าทดลองแล้วเจี๊ยบก็ชอบไงชอบเลยอันนี้แบบสินค้าทดลองแล้วชอบชอบมาก เราก็ตัดสินใจเลย กดไปสั่ง สั่งซื้อในแอป เราชอบสินค้าทดลอง นี่นี่นี่บำรุงดวงตา บำรุงดวงตาก็ให้คนที่บ้านทานนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องให้ใคร คนที่บ้านเราชอบช้อปปิ้ง เราชอบช้อปปิ้งส่วนตัวชอบช้อปปิ้งอยู่แล้ว คือมันไม่ได้เสียหาย เราช้อปปิ้งแล้วเราได้ธุรกิจด้วย นี่ตัวนี้เป็นเจลลี่ถ้าใครยังไม่เคยทานนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่สั่งมานะ สั่งมา นี่ แจกฟรี แจกฟรีเป็นเยลลี่ทานได้ เยลลี่เสริมภูมิคุ้มกัน มีวิตามินซีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย กินแล้วอร่อย กินแล้วมีออย ออยแปลว่าอร่อย นะคะ อันนี้บำรุงดวงตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ให้ดูก่อนทีละอันเนาะ เดี๋ยวจะกินให้ดูกินยั่วๆให้ดู สวัสดีค่ะ พี่สุวรรณีนะ ตัดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยว แกะก่อน อึด ไม่ได้พกกรรไกรมา อืมใครเคยทานบ้างเอ่ย ใครเคยทาน อันนี้แจกฟรีนะคะ ไปโหลดแอปแล้วก็ไปจิ้มสั่งซื้อเอาเลยนะคะ แจกให้ฟรีไหมน่าทานไหมเป็นเหมือนจินลี่ปีโป้นะ อืม อร่อย มีออยมันก็เลยอร่อย อืม แล้วก็อันนี้บำรุงดวงตาแจกให้ฟรีเหมือนกัน เดี๋ยวแกะให้ดูเลย มาลุ้นกันว่ามีกี่เม็ด ใครทราบบ้าง มีกี่เม็ด ใครทราบบ้างมีกี่เม็ด นี่แจกให้ฟรีนะคะ กี่เม็ดคะ มีลูกค้าทักสนใจแต่ไม่อยากสมัครบอกมันยุ่งยากทำไงคะเจี๊ยบอ๋อถ้าเขาไม่อยากสมัครไม่เป็นไรค่ะเราสมัครให้เขาได้นะ เราสมัครให้เขาได้ มีสิบเม็ดโอเคคุณพี่ยาดาตอบถูกนะคะมีสิบเม็ดนะคะมีสิบเม็ดคุณรู้ไหมสินค้าทดลองแค่สิบเม็ดนี่แหละกินเข้าไปนะตาสว่างต้อหลุดนะคนที่บ้านกินไปแล้วอันนี้ซื้อมาครั้งที่สองแล้วนะคะสั่งมาครั้งที่สองแล้วเนื้อต้อหลุดนะคะเนื้อต้อหลุดที่ตาหลุดออกไปเลยนะ ว้าวมากเลยเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมนะในแอปพลิเคชันนี่พรีเมียมทุกตัวแล้วก็ตัวนี้ตัวบัลเลเซ่กินแล้วผิวใสกระจ่างใสขาวผิวลื่นนะคะผิวลื่นมันเป็น softgel รูปหัวใจนะคะคุณขาเป็น softgel รูปหัวใจอันนี้ก็แจกให้ฟรีนะ นี่แจกให้ฟรีเลย นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ไปสั่งกันมายังเอ่ยตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นชงร้อนนะคะ เป็นกาแฟเป็นโกโก้เป็นชาไทยเป็นชานมเป็นชาเขียวสำหรับสายกาแฟ สายอ่า นม อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกตัวเด่นๆเลยนี่ตัวนี้เลยค่ะตัวไฟเบอร์ ตัวไฟเบอร์ว้าวมากๆเลยวันนี้ใครจะมาแชร์ประสบการณ์กับไฟเบอร์บ้างเอ่ยถ้าใครแชร์ ใครแชร์เอ่ยใครจะมาแชร์เอ่ย ถ้าใครมาแชร์เดี๋ยวเจี๊ยบแจกเดี๋ยวเจี๊ยบแจกให้เลยสองซอง ดีไหมอยู่ในแอปไปโหลดเอา ใครมาแชร์ประสบการณ์เลยเดี๋ยวเจี๊ยบแจกให้สองซองนี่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 เจี๊ยบก็สั่งมานี่สองซองหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเห็นไหมคะ แพ็กเกจสวยพรีเมียมซีลมาให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมคะ เนี่ยสินค้าทดลองแจกให้ฟรีนะเพื่อนๆนะคะไปแนะนำนะแนะนำทุกคนเลยนะให้โหลดนะคะแนะนำทุกคนให้โหลดนะพอโหลดแล้วนะโหลดแล้วอย่าลืมนะวิธีการจะจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่อยากโหลดไม่เป็นไรเราทำให้เขาเราทำให้เขายังไงคือว่า ขอเบอร์มือถือพอขอเบอร์มือถือเสร็จปุ๊บกรอกเบอร์มือถือแล้วก็กรอกรหัสผู้แนะนำของเราเข้าไปนะคะพี่สุวรรณีฟังเนาะอ่ากรอกเบอร์มือถือแล้วก็กรอกรหัสผู้แนะนำเสร็จแล้วที่หน้าแอปนะคะมันจะให้กดส่ง โอ ที พี พอทีนี้เราก็โทรหาลูกค้าบอกว่าอ่ารบกวนดู โอ ที พี ที่ เอส เอ็ม เอส ให้หน่อยค่ะว่าเป็นเลขอะไรเสร็จแล้วคุณพี่ก็ใส่เลข โอ ที พี ให้ลูกค้าเสร็จแล้วค่ะเป็นการสมัครแค่นั้นเอง ง่ายไหมคะ ถ้าลูกค้าบอกสมัครยุ่งยากเราทำให้เลยค่ะง่าย แล้วก็ขอที่อยู่ในการจัดส่งลูกค้า บริษัทส่งให้นะคะเราไม่ต้องไปส่งเอง ไม่ต้องไปแบกของหนักนะคะที่รัก ดีไหมคะ ดีเนาะดีเนาะใครมาเจอเนี่ยดีมากเลยเจี๊ยบยังกระโดดใส่เลยตื่นเต้นกระโดดใส่เลยไม่เอาแล้วงานประจำ เบื่อ เราเป็นนายตัวเราเองดีกว่านะคะ อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็อ่าอยากให้เจี๊ยบเล่าเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวจะได้บอก อ่ะนะตัวนี้ตัวนี้ส่วนตัวแล้วนะ ส่วนตัวแล้วอ่ะสั่งผลิตภัณฑ์มาทานจะเป็นเซตอ่าเซตสามแถมสองตอนนั้นเนาะจะมีโปรโมชั่นอยู่โปรโปรโมชั่นสิบสองเดือนสิบสองไม่รู้ว่าใครทันหรือเปล่านะแต่ว่าเจี๊ยบทันนะก็เลยสั่งมาอ่าสิบสอง สิบสองทับสิบสองก็จะได้ไฟเบอร์มาแบบนี้ห้ากระปุกนะคะตัวเองอ่ะทานไปหนึ่งกระปุก ทานไปหนึ่งกระปุกแล้ว แล้วเกิดผลลัพธ์น้ำหนักลดลงไปสามกิโลนะคะปกติน้ำหนักอยู่ห้าสิบหกกิโลตอนนี้ลดลงไปสามกิโลก็เหลืออยู่ห้าสิบสามกิโลแล้วเป้าหมายจะตั้งไว้ว่าปีนี้จะลดน้ำหนักให้ได้สิบกิโลนะคะแต่เดี๋ยวเพื่อนๆมาเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่อยู่ตรงนี้มาเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะเพราะว่าจะลดน้ำหนักไปได้ไหม ตัวนี้กินแล้วอ่ะขี้พุ่งลดน้ำหนักได้จริงนะมีสินค้าทดลองไปโหลดแอปโหลดแอปแล้วก็ไปกด กดสั่งได้เลยนะคะโหลดแอปแล้วก็ไปกดสั่งได้เลยมีสินค้าทดลองบริษัทแจกให้ฟรีไม่มีบริษัทอาหารเสริมที่ไหนนะคะที่แจกสินค้าทดลองให้ฟรีมีที่นี่ที่เดียวค่ะแล้วก็ไม่มีบริษัทไหนนะคะที่ให้ผลตอบแทนกับนักโปรโมทแอปพลิเคชันไม่มี บริษัทไหนนะคะที่ให้ ผลตอบแทนกับหุ้นส่วนนะคะสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่นี่ที่เดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครกำลังมองหากระเป๋าที่สองอยู่นะคะเจี๊ยบแนะนำนะคะว่าให้มาทำแอปกับเจี๊ยบนะคะหรือแอปกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะเรียกว่าแอปพลิเคชันแอป Dropbridge นะคะแอป Dropbridge นะคะจะฟังไม่ผิดค่ะแอปพลิเคชัน Dropbridge นี่แหละค่ะที่สร้างรายได้นะคะให้ผู้คนมากมายนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะจ่ายรายได้ให้กับหุ้นส่วนนะคะไปทั้งหมด สี่ร้อย ล้านบาทนะคะและคาดว่าสิ้นปี หกห้า นี้นะคะจะจ่ายรายได้ให้กับหุ้นส่วนนะคะถึง สองพัน ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นเราที่จับเงินล้าน ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นกดห้ามาหน่อยค่ะตื่นเต้นกดห้ามาให้เจี๊ยบหน่อยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราเจอโอกาสแล้วนะคะเราเจอโอกาสแล้วคว้าไว้เถอะค่ะเพราะเราลงทุนแค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะลงทุนหลักพันเราจะได้แบบนั้นเลยใครทำใครได้ใครไม่ทำใครไม่เห็นโอกาสคนนั้นไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะสัญญานะคะว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนจบสิ้นปีหกห้านี้นะคะแล้วถ้ามันดีนะคะก็ทำไปอีกค่ะได้หลักล้านแล้วนะคะ สิบล้านก็มาค่ะสิบล้านต้องมานะคะนะคะได้หมื่นก่อนหมื่นแล้วแสนแสนแล้วล้านล้านแล้วไปสิบล้านนะคะทุกคนค่ะตื่นเต้นค่ะพูดแล้วยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะทุกคนนะค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณนะคะสำหรับการกดหัวใจนะคะแล้วก็โอเคทุกคนตื่นเต้นหมดเลยกดเลขห้ามานะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะไปสั่งซื้อได้เลยนะคะในแอปพลิเคชันนี้นะคะ โอเค วันนี้มาแบ่งปันแค่นี้สั้นๆนะคะ พอดี ลูกสาวตื่นแล้วต้องไปดูลูกสาวก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเจี๊ยบพูดสิ่งใดผิดพลาดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ